นาซาถ่ายทอดสดวินาทีประวัติศาสตร์ที่ยานอวกาศ นิว โฮไรซอน เดินทางผ่านดาวเคราะห์แคระ พลูโต เป็นครั้งแรก เมื่อวันอังคารที่ 14 กรกฎาคม 2558 หลังจากใช้เวลาเดินทางนานกว่า 9 ปี เป็นระยะทางไกลกว่า 3,000 ล้านไมล์ เมื่อวันอังคารที่ 14 กรกฎาคม 2558 องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือ นาซา ได้ถ่ายทอดสดผ่านช่อง นาซ่า ทีวี บนเว็บไซต์ยูทูบ แสดงวินาทีประวัติศาสตร์ที่ยานอวกาศ นิว โฮไรซอน ขอบฟ้าใหม่ ของพวกเขาสำเร็จภารกิจในการบินผ่านดาวเคราะห์แคระ พลูโต เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ รวมทั้งถ่ายภาพดาวพลูโตจากระยะที่ใกล้ที่สุดส่งกลับมายังโลกได้ด้วย ยานอวกาศไร้คนขับขนาดเท่าเปียโนลำนี้ เดินทางผ่านดาวพลูโตในระยะที่ใกล้ที่สุดเมื่อวันอังคาร เวลาประมาณ 7:49 น.ตามมาตรฐานเขตกลางวันตะวันออก EDT หรือประมาณ 18:49 น.วันเดียวกันตามเวลาไทย โดยนาซาคาดว่าในเวลานั้นยาน นิว โฮไรซอน จะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วเกือบ 31,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ราว 49,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และห่างจากดาวพลูโตประมาณ 7,750 ไมล์ ราว 12,500 กิโลเมตร คาดว่านาซาจะเปิดเผยภาพดาวพลูโตในระยะที่ใกล้ที่สุดทางออนไลน์ และสถานีโทรทัศน์ของนาซาในวันพุธเวลาประมาณ 15:00 น.ตามมาตรฐานเขตกลางวันตะวันออก EDT หรือประมาณ 2:00 น.วันพฤหัสบดีตามเวลาไทย เนื่องจากสัญญาณภาพใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงในการเดินทางจากยาน นิว โฮไรซอน ถึงโลก และนาซาต้องใช้เวลาในการประมวลผลอีกระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ข้อมูลของดาวพลูโตที่ยาน นิว โฮไรซอน รวบรวมและส่งมาก่อนหน้านี้ ก็ได้ทำให้เกิดข้อถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์แล้ว โดยพวกเขาพบว่า ดาวพลูโตมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1,473 ไมล์ ราว 1,370 กิโลเมตร ใหญ่กว่าที่เคยเชื่อในอดีต และหมายความว่า ดาวพลูโตใหญ่กว่าวัตถุนอกวงโคจรของดาวเนปจูน ทั้งหมดที่พบจนถึงตอนนี้ นอกจากนี้ ยาน นิว โฮไรซอน ยังส่งรูปภาพของ ชารอน ดวงจันทร์มีขนาดใหญ่ที่สุดในทั้งหมด 5 ดวงของดาวพลูโตกลับมาด้วย ทั้งนี้ การสำเร็จภารกิจซึ่งนาซาเรียกว่า การสำรวจระบบสุริยจักรวาลดั้งเดิม ทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศแรกที่ส่งยานอวกาศเคลื่อนตัวผ่านดาวเคราะห์ตั้งแต่ดาวพุธจนถึงดาวพลูโตได้ครบทุกดวง ทั้งยังเป็นการฉลองครบรอบ 50 ปี หลังจากยานมาริเนอร์ซีเดินทางผ่านดาวอังคารเป็นครั้งแรกด้วย ภารกิจ นิว โฮไรซอน มีเป้าหมายเพื่อทำแผนที่พื้นผิวของดาวพลูโต และดวงจันทร์ชารอน รวมทั้งศึกษาชั้นบรรยากาศของดาวทั้งสองดวงด้วย โดยนิว โฮไรซอน เดินทางจากโลกในวันที่ 19 มกราคม 2006 เพียงไม่กี่เดือนก่อนที่ดาวพลูโตจะถูกลดชั้นจากดาวเคราะห์ในระบบสุริยจักรวาล ให้เป็นแค่ดาวเคราะห์แคระ ยาน นิว โฮไรซอน มีขนาดใกล้เคียงกับเปียโน มีความสูง 0.7 เมตร ยาว 2.1 เมตร และกว้าง 2.7 เมตร น้ำหนัก 478 กิโลกรัม เดินทางกว่า 3,000 ล้านไมล์จนถึงดาวพลูโต แต่มันจะไม่โคจรรอบหรือลงจอดบนดาวเคราะห์แคระดวงนี้ แต่จะลอยลึกเข้าไปในแถบไคเปอร์ อันเป็นวงแหวนนอกวงโคจรของดาวเนปจูนซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าประกอบด้วยก้อนน้ำแข็งมากมาย